สาธุสาธุบุไม่ใหม่อ่ะ บิ๊ก BIG บิ๊กกี้ เบส ต้องไปถามพ่อใหญ่เจ้าของเงินก่อนถ้าภาษาฟินถ้ามีคำว่ายังบิ๊กนี่บิ๊กกี้แต่ยังเบสนี่ เบสที่ซื้อหรือมีคำลงท้ายของภาษาฟิน ขยันน่ารักใช่ค่ะ เป็นเพื่อนกันเนี่ยมันก็ต้องเป็นเพื่อนกันนั่นล่ะก็เป็นเพื่อนดีแล้ว พัฒนาไปอย่างอื่นคือ มันเป็นเรื่องของอนาคต อันนี้แค่ตอนนี้ฟินกันซื่อ
งานนี้แม่มาเองกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับคู่เพื่อนซีนะคะ อย่างคู่สาวเบสรักวนีหรือว่าเบสคำสิงห์แล้วก็บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ซึ่งก็คู่นี้เองอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งคู่เหมือนกันแหละคุณผู้ชมคะที่แฟนๆเนี่ยเมื่อเห็นโมเมนต์แล้วนะคะ ก็เชียร์กันยกใหญ่อีกหนึ่งคู่เหมือนกันนะคะ อย่างนี้เลยคลิปเมื่อสักครู่นะคะ ที่เราได้เปิดไปทางด้านคุณแม่นกนะคะ คุณแม่ของหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอง เธอก็ออกมาไลฟ์สดนะคะ พร้อมกันนี้ยังเผยนะคะถึงคู่ลูกชายนะคะ กับเพื่อนซีอย่างสาวเบสด้วยเหมือนกัน ซึ่งแม่นกเนี่ยก็ยกมือสาธุสาธุกันเลยแหละคุณผู้ชม และแม่นกนะคะก็น่าจะมีการอ่านคอมเมนต์นะคะ ที่บอกว่าเป็นเพื่อนกัน ซึ่งแม่นกเนี่ยก็บอกนะคะว่าเป็นเพื่อนกันนี่แหละ พัฒนาไปอย่างอื่นคือมันเป็นเรื่องของอนาคต ตอนนี้แค่ฟินกันเฉยๆนะคะอะยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้จากแม่นกกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
สาธุสาธุบุไม่ใหม่อ่ะ บิ๊ก BIG บิ๊กกี้ เบส ต้องไปถามพ่อใหญ่เจ้าของเงินก่อนถ้าภาษาฟินถ้ามีคำว่ายังบิ๊กนี่บิ๊กกี้แต่ยังเบสนี่ เบสที่ซื้อหรือมีคำลงท้ายของภาษาฟิน ขยันน่ารักใช่ค่ะ เป็นเพื่อนกันเนี่ยมันก็ต้องเป็นเพื่อนกันนั่นล่ะก็เป็นเพื่อนดีแล้ว พัฒนาไปอย่างอื่นคือ มันเป็นเรื่องของอนาคต อันนี้แค่ตอนนี้ฟินกันซื่อ เชียร์ให้เขาได้คบกันเมื่อเจ้าก็เป็นอีกแรงหนึ่งกำลังใจเด้อ สาธุคิดในใจเอา <laughs> คิดในใจแห้งเกินไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ้ย ยุ่งพักใส่กันนะเด้อ อันใด ที่มันบ่คือ ผู้ใดสิขัดสิขวางก็ให้เขาหนีไปไกลเด้อ
โอ้โห บอกเลยนะคะ นี่น่าจะเป็นหัวเรือใหญ่กันหรือเปล่านะคะสำหรับแม่นกเนี่ยคุณผู้ชม ซึ่งแฟนคลับเองนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะแซวกันมากมาย ทั้งบอกนะคะว่าแม่ย่าก็เชียร์ส่วนพ่อตาก็เชียร์นะคะ เอ้า เหมาะสมไม่ได้โม้นะคะ FC ดังแล้วเสียงในหัวแม่ดังกว่าอีกค่ะ ช่วยกันผลักดันน้องสองคนนี้ให้สมหวังทีเถิด บางก็บอกอีกนะคะว่าแม่หมอมาเอง ฉันมักแม่นกนะคะ เสียงในหัวคือดังแท้แม่ คนเหนือแต่ฟังออกฟินแฮงนะคะ นี่แหละหัวอกคนเป็นแม่อยากให้ลูกได้แต่สิ่งดีๆ ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงแค่คอมเมนต์นะคะ บางส่วนเท่านั้นจากแฟนๆ หลังจากที่เห็นแม่นกนะคะ มีการยกมือสาธุสาธุแบบนี้คุณผู้ชม แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ทีนี้เรามาที่ทางด้านฝั่งของบิ๊กกับเบสบ้าง ซึ่งสองคนนี้ก็ออกมาไลฟ์สดเหมือนกันคุณผู้ชม และบางช่วงบางตอนนะคะของการไลฟ์สดค่ะ เบสเนี่ยก็เลยได้พูดกลางไลฟ์นะคะกับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ บอกนะคะว่าเธอ ฉันเห็นแม่เธอเนี่ยชมฉันด้วยแหละ ฝากขอบคุณด้วยนะคะอะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสาวเบสรักวนีหรือว่าเบสคำสิงกันค่ะ
เธอ
อะไร
ว่าแล้วฉันเห็นแม่เธอชมฉันด้วยแหละ ฝากขอบคุณด้วยนะ
ว่าอะไร แม่นกบอก
ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
นี่ไงก็ขอบคุณผ่านไลฟ์สดนี่ไง
เจอแม่แค่ครั้งเดียวเองอะ
เคยเจอแม่ตอนมันเกิด
เจอแม่ตอนวันเกิดเธอตอนนั้นอะ
เออใช่ไหม
ใช่ครั้งเดียว
แกก็อาจจะ
เคยเจอแค่ครั้งเดียวที่ใส่ชุดแดงอะธีมแดงอะปีนั้นอะ
อืม อืม